ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ผมได้มีโอกาสพบปะ กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2554 นะครับ ผมได้ออกรายการ พบกันทุกวันพฤหัสพบเพื่อนครูไป2 ครั้งแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าพวกเราได้เปิดดูหรือเปล่านะครับถ้า ผลเป็นประการใดนะครับช่วยแจ้งมาที่ผมด้วยนะครับซึ่งจะ มี SMS อยู่ในมุมขวามือนะครับ ว่ารายการเป็นอย่างไรนะครับจะได้ปรับปรุง ให้ดีขึ้นหรือว่าพวกเรานะครับอยากจะ รู้สนใจประเด็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการทำงานในเขตพื้นที่ หรือการทำงานของการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกระทรวงศึกษาธิการ ก็ส่งข้อมูลเข้ามาครับจะพยายามหาเรื่อง ที่ตรงความสนใจให้พวกเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องที่จะคุยพวกเราอยู่ 2-3 เรื่องครับเรื่องแรกครับก็จะรายงาน ความคืบหน้าเกี่ยวกับการ จัดซื้อที่ดินของสำนักงานเขตพื้นที่ของพวกเรานะครับ ซึ่งขณะนี้มีผู้บริจาคเงิน จำนวนทั้งสิ้น58รายนะครับ เป็นเงิน 700,000 กว่าบาทนะครับ ในการติดตามการซื้อที่กับบสก.นะครับขณะนี้เราตกลงกันที่ราคา3 ล้านบาทครับ คิดว่าอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะครับทางบสก.คง ให้เขตพื้นที่นะครับทำสัญญา ผมได้คุยเขาไว้ว่าจะส่ง ภายใน1 ปีครับ3 ล้านบาทเพราะฉะนั้นก็ยัง มีเงินไม่เพียงพอนะครับก็ ขอเรียนเชิญท่านผู้สนใจนะครับที่จะ บริจาคเงินซื้อที่ดินร่วมกับพวกเรานะครับอาจจะมาบริจาคด้วยตนเองที่เขตพื้นที่นะครับหรือบริจาคโดยผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาสุไหงโกลกเลข ที่ 91403700894 นะครับก็ยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับคิดว่าภายในปีนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับ คงจะมีสำนักงานเขตของพวกเราอย่างภาคภูมิใจร่วมกัน นะครับเป็นสำนักงานเขตที่ สามารถบริการ เพื่อนครูผู้บริหารบุคลากรและก็พี่น้องประชาชนได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับเรื่องที่1ครับ เรื่องที่2ครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่เรานะครับพยายามที่จะ พัฒนาการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราได้ ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่อยู่กลุ่ม ICT น้องๆที่อยู่กลุ่มอำนวยการนะครับ ไปฝึกทำระบบ My Office นะครับซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่ใช้ ในการบริหารงานธุรการนะครับถ้าเราใช้ระบบ My Office นะครับ ก็จะเกิดประโยชน์หลายอย่างครับเช่นลดกระดาษครับต่อไปสำนักงานหรือโรงเรียนก็จะไร้กระดาษครับ ลดขั้นตอนการทำงาน ความรวดเร็วก็จะเกิดครับ และที่สำคัญครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ตรงไหนครับเราก็สามารถที่จะ บริหารงานธุรการได้นะครับอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่ สงขลากรุงเทพมหานครหรือเชียงใหม่เชียงรายเราก็สามารถที่จะ บริหารงานธุรการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับ น้องๆที่เป็นแกนนำไปฝึกอบรมมาแล้วครับแล้วก็จะมาขยายผล ในเขตพื้นที่นะครับคิดว่าในวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2554 ครับก็จะมีการจัดอบรม ทั้งหมด 4 รุ่นครับรุ่นแรกรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 ก็จะเป็น รองผู้อำนวยการเขตเป็นผอ.กลุ่มในเขตพื้นที่แล้วก็เป็นบุคลากรในเขตพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 ก็จะเป็นผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็คุณครูธุรการ เพราะฉะนั้น ระหว่างโรงเรียนกับ สำนักงานเขตพื้นที่ต่อไปเราจะติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตทาง My Office ครับก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะ ทำให้คุณครูมีเวลาสอนหนังสือมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมาส่ง หนังสือที่เขตพื้นที่ครับส่งทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ นะครับและเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญครับ ก็อยากจะเห็นโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับได้จัดทำเว็บไซต์ที่สมบูรณ์ของโรงเรียน นะครับเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นเครื่องสื่อสารอย่างดีครับว่า โรงเรียนนะครับทำอะไรมีกิจกรรมอะไรมีข้อมูลอะไร มีผลงานดีเด่นอย่างไรครับที่จะนำเสนอให้ กับเขตพื้นที่ที่จะนำเสนอให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับเว็บไซต์ของเราเนี่ยครับ สามารถที่จะเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางราชการ เว็บไซต์เอกชนเว็บไซต์อะไรต่างๆก็สามารถที่จะดูกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้โรงเรียนทุกโรงเรียนครับได้จัดทำเว็บไซต์ตัวเองให้สมบูรณ์ครับ ก่อนวันที่1มีนาเนี่ย2554นี้ทำให้เสร็จสมบูรณ์นะครับก่อนวันที่1มีนาถ้าโรงเรียนใดที่ไม่สามารถทำ เว็บไซต์ของตนเองได้นะครับให้ มาติดต่อที่น้อง ICT ครับเขาจะช่วยสอน นะครับช่วยสอนให้แล้วก็ ให้มีเว็บไซต์เป็นของตนเองนะครับก็จะได้สื่อสารกันได้ มากยิ่งขึ้นเพราะว่ายังมีส่วนดีๆที่โรงเรียนทำอยู่หลายเรื่องครับแต่ว่า ทางโรงเรียนไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ถ้ามีเว็บไซต์ปุ๊บนะครับ ท่านก็สามารถนำเสนอในเว็บไซต์ของท่านได้ผม คลิกเข้าไปดูโรงเรียนนี้ก็จะเห็นข้อมูลทุกอย่างเห็นกิจกรรมทุกอย่าง เห็นเบสทุกอย่างที่อยู่ในโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ โรงเรียนนะครับไปดำเนินการให้ บุคลากรในโรงเรียนไปทำเว็บไซต์ให้สมบูรณ์นะครับวันที่1มีนาเนี่ยเราจะประกาศใช้พร้อมกันพร้อม My Office ครับเพราะ My Office เราอบรม วันที่20กุมภาพันธ์ก็เสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเราจะทดลองใช้ สัก10วันพอวันที่1มีนา เราจะประกาศพร้อมกันว่าสปป.นราธิวาสเขต2เรา นะครับจะมีระบบ My Office และมีระบบเว็บไซต์ที่สมบูรณ์วันที่1มีนาคมพร้อมกันนะครับ ทั้งจำนวน118โรงนะครับ ครับต่อไปครับเป็นเรื่องที่3ครับ เรื่องของ การ เบิกเงินโบนัสให้กับพวกเรานะครับซึ่งขณะนี้ สำนักงานเขตพื้นที่เรานะครับได้รับเงินโบนัสมา 1,600,000 กว่าบาทครับ ขณะนี้ได้ผ่านคณะกรรมการ กลั่นกรองจัด เงินโบนัสให้พวกเราแล้วนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับคนที่ได้2ขั้นก็จะได้เงิน850กว่าบาทครับคนที่ได้1ขั้นครึ่งก็จะได้ประมาณ792บาท คนที่ได้1ขั้นก็ได้ประมาณ726บาทครับ คนที่ได้ครึ่งขั้นก็จะได้ประมาณ527บาท ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินโบนัสนี้เป็นข้าราชการ และลูกจ้างประจำเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นนี้ ไม่มีสิทธิ์นะครับ ขณะนี้สปท.ยังไม่ได้โอนเงินมาให้พวกเรานะครับถ้าโอนเงินมาให้ ที่สำนักงานเขตพื้นที่เมื่อใดนะครับภายใน1วันหรือ2วัน ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้พวกเราทุกคน ก็คิดว่าเป็นเงินที่พวกเราทำงานร่วมกันในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันทุกคนนะครับ ปีหน้าถ้าพวกเราทำงานมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ เงินรางวัลเราก็จะได้มาก ขณะเดียวกันถ้าเราทำงานด้อยประสิทธิภาพหรือขาดประสิทธิผลนะครับ เงินโบนัสเราก็จะลดลงนะครับเป็นภาพรวมของพวกเรา ในเขตพื้นที่นราธิวาสเขต2ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากไปยังผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ ช่วยกันทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยมุ่งที่จะพัฒนา ผู้เรียนพวกเราให้เป็นคนดีคนเก่งและก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ เรื่องต่อไปครับ เมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับพวกเราคงจำกันได้ว่าพวกเรา พนักงานราชการครูอัตราจ้างวิกรอิสลามที่ทำงานครบ3 ปีใช่ไหมครับ ขณะนี้นะครับวันที่ 29 ไปทดสอบทั้ง4ภาคแล้วครับ ตอนนี้เราตรวจข้อสอบเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าพวกเราก็ผ่าน เกณฑ์ทุกคนครับทุกคน368คนนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ก็ผ่านเกณฑ์ทุกคนเมื่อผ่านเกณฑ์เราก็จะได้ วุฒิบัตรในการประเมินการทดสอบนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็รอสพทครับจะต้องจัดสรร อัตรา กำลังครูมาให้พวกเรานะครับซึ่ง เป็นอัตราตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้นำเรียนให้พวกเรารับทราบประจำก็คือว่าพวกเราต้อง รวมตัวกันแล้วก็ไปคุยกับท่านพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ท่าน ได้รับปากพวกเราว่าจะสามารถอัพพวกเราให้เป็นครูผู้ช่วยได้ ประมาณ 2,500 คนก็ต้องติดตามนะครับก็ขอให้กำลังใจ ทุกคนที่ สอบผ่านเกณฑ์แล้วก็ขอให้กำลังใจ ขอให้เป็นครูผู้ช่วยทุกคนครับ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นปีนี้ปีหน้าหรืออีก 2-3 ปีข้างหน้า ก็ขอให้เป็นข้าราชการครูทุกคนนะครับ เรื่องสุดท้ายครับ ในวันที่ 1 และวันที่ 2 นะครับ เรามีการสอบโอเน็ต นักเรียนชั้นป .6 และก็ม .3 นะครับ ซึ่งมีผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและก็คณะกรรมการ นะครับได้ดำเนินการสอบโอเน็ตป .6 และป .3 และม .3 นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนและขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ ได้มาเข้าสอบทุกโรงเรียนนะครับตามสนามสอบต่างๆที่เรา กำหนดขึ้น 28 สนามสอบนะครับ สำหรับปีนี้นะครับผลการสอบโอเน็ตไม่ว่าจะเป็นป .6 และม .3 คงจะเพิ่มขึ้นครับเป็นไปตามที่พวกเราคาดหวังเพราะว่าดูจาก ความพยายามของศูนย์เครือข่ายกลุ่มทุกศูนย์เครือข่ายก็มีการติวเด็กนักเรียน นะครับปีนี้ก็คิดว่า จะดูค่าพัฒนานะครับก็อยากจะให้ ได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงครับเพราะว่าถ้าได้ข้อมูลที่ตรงความเป็นจริง เราก็เป็นฐานในการพัฒนาในปีต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับ นักเรียนป .6 ม .3 ผู้บริหารโรงเรียนครูไม่ต้องเครียดครับปีนี้เราได้ฐานปีหน้าเราก็จะ พยายามพัฒนาขึ้นไปให้ดีมากกว่าปีนี้ครับ ครับในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ชมรายการนะครับ